ถิ่นฐานดั้งเดิมของไทลื้ออยู่ที่สิบสองปันนา ในอดีตเคยมีรัฐซึ่งปกครองด้วยระบบกษัตริย์ แต่ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลยูนนานประเทศจีน ศูนย์กลางของสิบสองปันนาอยู่ที่เชียงรุ่ง ปัจจุบันพัฒนาเป็นสังคมเมืองซึ่งมีความเจริญทางเศรษฐกิจ ถ้าอยากสัมผัสวิถีชีวิตคนลื้อดั้งเดิม ต้องออกไปชุมชนรอบนอก อย่างเช่น ที่บ้านเชียงกลาง ซึ่งอยู่ระหว่างเชียงรุ่ง ไปทางชายแดนจีนลาว คนลื้อตั้งถิ่นฐานอยู่ลุ่มน้ำริมน้ำ เหมือนสังคมเกษตรกรรมทั่วไปค่ะ ทำนาปลูกข้าว ทำสวนผัก พึ่งพาตัวเอง เอกลักษณ์ของชุมชนลื้อในสิบสองปันนาสังเกตไม่ยากค่ะ คือเป็นเรือนใต้ถุนสูง สร้างเกาะกลุ่มกัน โดยหันสันหลังคาไปในทิศทางเดียวกัน ลักษณะหลังคาคลุมตัวบ้าน เรียกว่าหลังคาทรงปีกนก ในเรือนไทยลื้อเป็นโถงใหญ่ อากาศหนาวเย็น ตีผนังปิดทึบหมดทุกด้าน ไม่มีหน้าต่าง แต่มีช่องเล็กๆเรียกว่าป่องเยี่ยม ไว้สอดส่องดูความเป็นไปภายนอกค่ะ คนลื้อนับถือศาสนาพุทธ วัฒนธรรมและคติความเชื่อต่างๆคล้ายคลึงกับของไทย
ตกเดือนหก เออเข้าวัดซาออกวัดซา เอาบุญเอาชินเออวันวันชิน อันนี้มีมีอยู่ มีเหมือนเหมือนไปไทยอยู่ล่ะ
แม้วัฒนธรรมหลายอย่างใกล้ชิดกับของไทย แต่บางอย่างก็ละม้ายไปทางจีนค่ะ อย่างเช่นรับประทานอาหารโดยใช้ตะเกียบ
อันนี้โถตุ๋มนี่โคโถ โคโถ
หรือชุดการแสดงสำหรับต้อนรับผู้มาเยือน ก็มีลีลาสำเนียงคล้ายจีน